ม่วนขนาดพี่น้อง ย่างหาเล่นหิมะพี่น้อง ย่างก่อนล่ะพ่อพญา งามบ่พี่น้อง <laughs> มักหลายพี่น้อง ออกหาเล่นซุมื้อพี่น้อง อื้อ ผัวว่าเจ้าบ่หนาวบ่ บ่ว่าซั้นข้อยมักพี่น้อง ข้อยมักหลายพี่น้อง อื้อ คักอยู่เดะหั้น เออ ทนได้อยู่พี่น้อง อือ ว่าแต่ได้ออกย่างก็มีความสุขพี่น้องก็เบิ่ง อู้ สวยงาม ผัวก็ท่า เมียก็เป็นบ้าถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอ <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาประเทศนอกได้หยังว่าติ เออ ได้เห็นสิ่งใหม่ๆแปลกๆ เออ ก็ยังว่า <laughs> เนาะที่รักขอบคุณหลายๆ <laughs>